สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการหา วงเล็บนะครับ วงเล็บของคู่หรือวงเล็บปีกาของคู่นะครับ หาวงเล็บปีกานะครับ หาวงเล็บปีกาของคู่ของมันนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น โปรแกรมใหญ่ๆหรือเขียนหลายๆพันบรรทัดนะครับเป็นพันบรรทัดนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาหาเนี่ยมันจะยากนะครับ หลายบรรทัดอย่างนี้ คิดอย่างนี้ วิธีหานะครับ ก็ให้คลิกแค่แล้วเลื่อนอย่างนี้นะครับ ที่วงเล็บปีกาที่จะหานะครับ มาหาว่าคู่มันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ลากคุมมาก่อน จากนั้นเราก็ กด Ctrl แช่ไว้แล้วก็กดปุ่ม E ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโดดมาจับคู่แล้วนะครับ สมมติเราอยากจะหาอันนี้ว่าจับคู่กันไหนนะครับ ก็ลากคุมไปก่อนนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม E นะครับ มันก็จะโดดกลับมานะ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำได้ ดู shortcut ก็ดูตรงนี้นะครับ edit นะครับ configuration แล้วก็ shortcut key มันจะอยู่ตรง edit advanced go to matching brace นี่ครับ edit advanced go to matching brace คลิก พอคลิกขึ้นมานี่ก็คือ Ctrl E นะครับ อันนี้คือค่า default นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ติดตามบทต่อไปครับ สวัสดีครับ